สวัสดีครับผมนายสราวุธเสาเวียงครับ เรียนอยู่ระดับชั้นปวส3ช่างเชื่อมครับ ครับผมได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์อยู่ที่บริษัทอแสงเรืองคอนสตรักชั่นครับ ผมรู้สึกโชคดี ผมได้ความรู้และความสามารถต่างๆกลับมาเยอะ ได้มีวิชาชีพติดตัวและได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมาย แล้วผมจะนำมา ปรับปรุงน้องๆ ให้น้องๆได้มี อาชีพและทักษะที่ดีขึ้นครับ ครับจุดเริ่มต้นของผมมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งที่วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษครับ วันนั้นผมได้ไปเห็นรุ่นพี่เขาซ้อมไปแข่งที่ระดับ World Skills ครับ ผมเลยเห็นว่าวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะนี้มีความเสี่ยง แล้วก็เห็นรุ่นพี่เขาทำมันเท่ดีครับ ผมเลยมีความสนใจใน ช่างเชื่อมโลหะครับ ผมเลยมาเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างศรีสะเกษแล้วผมได้มีโอกาสไปแข่ง ครับอยู่ที่กรมฝีมือแรงงานแห่งชาติอยู่ที่จังหวัดอุบลครับ แล้วผมได้รางวัลชิงชนะเลิศครับผม ผมรู้สึกดีใจมากที่ได้มาเรียนวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ ไม่ใช่แค่ว่าจะเชื่อมเป็นแล้วเรียกว่าช่างเชื่อมนะครับ ครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ได้มาเรียนที่นี่ ที่แผนกช่างเชื่อมโลหะครับ เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองครับ เราอยู่กันแบบครอบครัว เป็นพี่เป็นน้อง อาจารย์ก็คอยบอกคอยสอนกันครับ ผมรู้สึกดีใจมากครับผม